สวัสดีครับ ผม Extern ภูมิพัฒน์ชัยวัฒนายนนะครับ 6102129 ครับ กับ Extern พิษนวเทียนนะครับ 6189123 วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง Hemorrhoid นะครับเป็นเคส scenario 2 ครับ เป็นผู้ป่วยชายอายุ 66 ปีครับ มาห้องฉุกเฉินครับ ด้วยก้อนโผล่ออกมาขณะที่ถ่ายอุจจาระ แต่ว่าก้อนเนี่ยไม่ได้ยุบกลับเข้าไปในรูทวารนะครับ เขามีเลือดออกขณะอุจจาระประมาณ 3 ปีครับ จาก Proctoscope ครับ ก็เป็น Confirm Diagnosis ที่ 11 กับ 7 นาฬิกาของ 4 degree internal hemorrhoids นะครับ คำถามแรกก็คือมันจะมีเรื่องของ topical treatment นะครับ ที่ไม่ work สำหรับ hemorrhoids นะครับ จาก diagnosis and management of hemorrhoidal disease from a global perspective นะครับ ซึ่งสิ่งที่เกิดคือ topical treatment นะครับ เป็น most frequently prescribed ก็คือให้ในผู้ป่วยเนื่องจากความเจ็บปวดจากการอักเสบ แล้วก็ทำให้ไม่ได้รับการรักษาด้วยการผ่าตัดนะครับ topical treatment ก็อย่างเช่นพวก corticosteroids นะครับ ก็จะเป็น most effective ในการช่วยในเรื่องของ pain ครับคำถามแรกนะครับก็คือหา evidence เพื่อที่มา discuss ว่าประโยคเมื่อสักครู่นั้นเป็นเรื่องจริงหรือไม่นะครับ ก็จากที่ไปหามานะครับ เป็น paper ของอยู่ใน World Journal of Gastroenterology ชื่อ Hemorrhoids from Basic Pathophysiology to Clinical Management ก็พบว่า topical treatment ก็คือมีเป้าหมายในการควบคุมอาการมากกว่าในการรักษานะครับ ซึ่งผลของการใช้ topical treatment นะครับ ก็ยังไม่ได้มีผลที่ชัดเจนขนาดนั้นนะครับ ต่อมานะครับ การใช้ยา Proctosedyl มีประโยชน์ในการรักษาหรือไม่ ครับผมก็จาก clinical efficacy ในการใช้ Proctosedyl ครับ จาก article นี้บอกว่าProctosedyl ครับ ก็คือช่วยในเรื่องของ pain hemorrhage แล้วก็อาการบวมได้ครับ แต่ว่าไม่ได้ทำให้ขนาดของ hemorrhoid มันยุบลงไปครับ ต่อมาครับก็เป็น article comparative efficacy and tolerability of ointment 2 ประเภทนะครับ คือ Uniroid กับ Proctosedyl นะครับ ใน second degree hemorrhoids นะครับ ก็พบว่า 90% นะครับจะมี อาการดีขึ้นหลังจาก 3 อาทิตย์ครับ โดยดีขึ้นทั้งอาการของอาการปวด อาการคัน ทำให้มีผลแบบmarginally greater relief นะครับ แต่ว่าใน paper นี้บอกว่า Uniroid ก็คือดีกว่า Proctosedyl นะครับ ต่อมาครับการใช้ยา Daflon Reparil Cyclo 3 Forte กับเพชรสังฆาตมีประโยชน์ในการรักษาหรือไม่ ใน paper นี้นะครับบอกว่าในเรื่องของ Daflon นะครับ ก็คือช่วยในเรื่องของ bleeding นะครับ แล้วก็ discharge ครับ แล้วก็ช่วยในเรื่องoverall improvement อย่างมีนัยสำคัญครับ ต่อมาครับ Reparil นะครับบอกว่าการใช้ Reparil ก็คือมีผลเทียบเคียงกับการใช้ compression therapy นะครับ Cyclo 3 Forte นะครับบอกว่าdecrease ก็คือลดpain แบบ significantly ลดอาการ แล้วก็ลดการอักเสบได้ในเกรด 1 2 และ 3 นะครับ ต่อไปในเพชรสังฆาตนะครับบอกใน paper นี้บอกว่าการใช้เพชรสังฆาตนะครับ ก็ช่วยในเรื่องของ pain การอักเสบครับ แล้วก็ช่วยลดขนาดของ hemorrhoid ด้วยครับ
ครับสำหรับการใช้ยา Mucilin Fybogel Forlax Agiolax มีประโยชน์ในการรักษาหรือไม่นะครับ ก็ได้ไปหา paper เกี่ยวกับ Laxative for the Treatment of Hemorrhoid นะครับ โดย paper นี้เนี่ยมีผู้ร่วมงานวิจัย 378 คนนะครับ แบ่งเป็นกลุ่มที่ได้รับไฟเบอร์และ non-fiber นะครับ ก็ได้ผลสรุปว่าการใช้ไฟเบอร์เนี่ยมีประสิทธิภาพที่สามารถลดอาการและ bleeding ในการรักษา symptomatic hemorrhoid ได้ครับผม ครับสำหรับข้อ 5 นะครับ ก็คือการใช้โปรไบโอติกเช่น Bioflor มีผลต่อการรักษาหรือไม่นะครับ ก็เจอ paper เกี่ยวกับ Effect of Fermented Milk Containing Lactobacillus นะครับ ว่าเกี่ยวข้องกับ Constipation Related Symptom and Hemorrhoid ในผู้หญิงช่วง Puerperium ไหมนะครับ ก็เป็น paper ที่ทดลองในผู้หญิงที่มีอายุช่วง 40 ปีนะครับ ที่คลอดลูกโดยธรรมชาตินะครับ โดยแบ่งเป็นกลุ่มที่ได้ Ferment Milk และ Placebo นะครับ ก็ได้ผลว่ากลุ่มที่ได้เป็น Ferment Milk เนี่ย ก็จะทำให้ Constipation Related Symptom ดีขึ้นนะครับ แล้วก็อาการ Hemorrhoid ดีขึ้นนะครับ ครับสำหรับข้อ 6 ก็คือโควิด-19 Pandemic และการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด มีผลต่อโรคและการรักษา Hemorrhoid อย่างไรนะครับ ก็เป็นอันนี้เป็น paper เกี่ยวกับ Impact of COVID-19 เกี่ยวกับ hemorrhoid นะครับ และก็ role ของ telemedicine นะครับ ก็โดยสรุปนะครับ ก็บอกว่าโควิด-19 เนี่ยทำให้การรักษา hemorrhoid เนี่ยล่าช้าขึ้นนะครับ แล้วก็สัมพันธ์กับอาการริดสีดวงทวารที่แย่ลงนะครับ แล้วก็ทำให้ความเป็นอยู่ของผู้ป่วยเนี่ยอาจจะแย่ลงด้วยนะครับ เพราะว่าการรักษาล่าช้านะครับ โดยทั้งเรื่องน้ำหนักและการเปลี่ยนแปลงไลฟ์สไตล์นะครับ ก็เป็นปัจจัยสำคัญในการกำหนดความรุนแรงของโรคนะครับ ซึ่งในกรณีนี้เนี่ย telemedicine เนี่ยมีบทบาทที่สำคัญนะครับ ในการประเมินอาการของผู้ป่วยที่รอการผ่าตัดริดสีดวงทวารนะครับ ซึ่งก็เป็นที่พึงพอใจของผู้ป่วยนะครับ เพราะว่าได้บอกอาการของหมออย่างต่อเนื่องนะครับ ครับสำหรับ paper ต่อไปนะครับ ก็เป็น paper ที่ศึกษาเกี่ยวกับ sclerotherapy with 3% polidocanol foam for third and fourth degree hemorrhoid นะครับ during COVID-19 pandemic ในอิตาลีนะครับ ก็คือในช่วงที่มีโควิด-19 นะครับทำให้การรักษา hemorrhoid เนี่ยอาจจะล่าช้านะครับ แล้วก็ใน paper นี้เนี่ยก็ได้ศึกษาเกี่ยวกับ sclerotherapy นะครับ ก็เห็นว่าสามารถช่วยลด hemorrhoid symptom เช่น bleeding และสามารถใช้เป็น treatment of choice สำหรับคนไข้ที่ suffer กับ hemorrhoid เกรด 3 เกรด 4 ที่กำลังรอการผ่าตัดได้นะครับผม ครับ ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ